วันนี้รับงานเคลียร์ริ่ง บ้านฝรั่งครับ จะมีการขึ้นบ้านในวันสองวันเนี้ย หรืออาทิตย์หน้าก็ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้แบ็คโฮกำลังขุดเสาออกขุดไอเนี้ยตอไม้อยู่เขตหน้าบ้านทางเข้า ก็ต้องเอาตอออกก่อน เป็นตอน่าจะเป็นตอสะเดา นะครับ ตอสะเดา เป็นงานเคลียร์ริ่งครับงานเคลียร์ริ่ง เนาะ บ้านฝรั่ง สร้างมา3 ปีแล้วครับ3 ปียังไม่ได้แล้วเสร็จนะครับเพราะช่างเป็นช่างบริษัท ช่างของบริษัท รับเหมาเขาจะทำเป็นช่วงๆของเขา นะครับ ภายในหรูหราอลังการนะครับเหมือนกับไอ้ ภัตตาคารเหมือนกับโรงแรมนะครับ ก็จะเคลียร์ ความไอ้นี่ ให้สม่ำเสมอให้ดูราบเรียบต้นไม้หญ้าเยอะที่รกๆนี่ เขาจะเคลียร์ออกแล้วคงดีไม่ดีก็อาจจะเป็นการปลูกหญ้าเพิ่มเติมหรือไงก็ไม่รู้ นะครับ อันนี้ก็รกลุงลัง เศษปูนเศษไม้เยอะแยะ นะครับ ก็ เคลียร์เสร็จก็คงจะสวยงาม เนาะ ข้างหลังก็จะ เป็นแบบนี้นะครับผม ก็ยังสงสัยจะต้อง มีต่ออีกหรือเปล่าไม่รู้ แต่ไม่มีมั้งเพราะข้างในเขาก็หรูหราแล้ว มีครัวมีอะไรมีถังบำบัดมี ที่วางแทงน้ำอะไรเยอะแยะ นะครับ นี่ท่อน้ำเนี่ย น่าจะต่อด้านหลังนะ ช่างก็เดินผิดแบบแล้วเนี่ย ตามหลักต้องออกไปหลังสวน นะครับไปตรงนี้เผื่อเขาถมที่ก็จะไม่ได้อีกนะครับ ระบบเฟอร์นิเจอร์ก็เรียบร้อยหมดแล้วครับเขาติดเรียบร้อยติดองค์ติดแอร์ เนาะ ทุกอย่างดีหมดแล้ว นะครับ ระบบน้ำ การเคลียร์ริ่งก็ใช้เวลาทั้งวันนะครับ เขาจ้างเป็นวันครับ 5,000 บาทต่อวัน นะครับเดี๋ยวก็ต้องงานวางท่ออีกวางท่อก็ต้องเป็นหน้าที่ของช่างเขา แต่ถ้าเขามาจ้างเราขุดอีกก็ค่อยว่ากันนะครับผม เดี๋ยวไปดูเอาตอออกก่อนครับ เนาะ เอาตอ ต้นมะยมนี่ถ้าทางจะเอาไว้ เนาะเอาไว้ ต้นขามนี่ต้องเอาออก ต้นขามเล็ก ต้องเอาออกย้ายออก เดี๋ยวไปดูการขุดตอกัน จะเอาตอออกได้ไหม คิดว่าได้นะครับเนาะ ตอเล็กๆเอง โอเคครับผม วันนี้ก็คงแค่นี้ก่อนครับผม งานเคลียริ่งครับ